ตอนนี้เราก็ได้มารอ รถไฟฟ้าที่จะได้ไปเมืองของเทพนิยายกันแล้วนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึงในเมืองอันนี้แล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึง ยอดภูเขาของเอเดนบะระแล้วนะคะ เอเดนบะระเมืองที่ ตำนานของเขาเรียกว่าอะไรอะนิยายนิยายของเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้แองเจิลแอนนี่ก็ได้มาเช็คอินอยู่ที่นี่แล้วนะคะวันนี้โอเค เดี๋ยวจะโชว์ท่านผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆอีกทีนะคะ See you next clip นะคะบ๊ายบาย วันนี้เราก็จะมาโชว์วิว around here นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง นะคะวิวรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้ สวยงามมากเลยค่ะท่านผู้ชม โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาถึงจุด มุ่งหมายแล้วนะคะ จุดหมาย จุดหมายที่เราได้ตั้งใจเอาไว้นะคะ แองเจลอันนี้ก็พามาเช็คอินที่นี่ บรรยากาศว้าวสุดยอดมากให้ไปเลยสามว้าว <laughs> บรรยากาศแล้วนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมวันนี้ คือวันนี้เราไม่ได้เข้าไปข้างในนะคะ เราไม่ได้เข้าไปข้างในอยู่ได้แค่ข้างนอก แล้วก็วิวรอบๆนี่เราก็ได้เห็นเมืองสวยๆของสกอตแลนด์นะคะ เอ็นบาระที่นี่นะคะ เช็คอิน Angel Annie พาเช็คอินนะคะ คงจะเป็นโอกาสหน้าที่เราจะได้เข้าไปข้างในนะคะ เพราะว่าวันนี้คนเยอะมากเป็นวันหยุดแล้วก็เราไม่ได้รู้ว่าจะต้องจองล่วงหน้านะคะ ขอเป็นครั้งหน้าก็แล้วกันเนาะครั้งหน้านะคะ โอเค ฝากไว้แค่นี้นะคะ คนไหนที่ชอบฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Angel Annie ด้วยนะคะ See you next clip บ๊ายบาย อันนี้จะเป็นรอบเมืองของสกอตแลนด์นะคะท่านผู้ชม มองไกลๆท่านผู้ชมจะมองเห็นทะเลของที่นี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ครั้งนี้โอกาสนี้คงไม่ได้ไปอะค่ะ น่าจะเป็นครั้งหน้านะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะวิวสวยๆ แฮชแท็ก YouTuber I'm here in Scotland สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็จบทริปแล้วนะคะ See you again next year นะคะ Hope see you again and I will come back for next year แล้วค่ะท่านผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศสวยๆให้ท่านผู้ชมดู อยากให้มาเห็นของจริงมากเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนสีตึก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 โอเค see you next clip บ๊ายบายตอนนี้เราก็อยู่บนรถไฟนะคะ เหมือน บี ที เอส บ้านเรา อันนี้คือเมืองที่ว่าขึ้นไปถ่ายรูปตอนแรก ตอนนี้เราก็นั่งรถไฟกลับบ้านเลย หวังว่าปีหน้าจะได้เจอกันใหม่นะคะ